ทางกลุ่มชนชั้นนำเนี่ยเขาลุกเข้าไปอีกคุณทักษิณไปโคราชเนี่ยกลายมาเป็น ตัวชนวนคนจุดชนวนความขัดแย้งขึ้นมา
ที่ 18 มิถุนายนเลยเนี่ยมันก็
แต่ที่จริงมันมีทรายนะคุณวรวิทย์มันมีทรายว่ากลุ่มชนชั้นนำเนี่ยเขาจะเล่นคุณทักษิณ ก็ตั้งแต่เรื่องของการที่40 สว ยื่น กรณีของคุณเศรษฐาตั้งแต่กรณีของคุณพิชิตนั่นคือสัญญาณว่ามันจะเกิดอะไรที่ผิดปกติขึ้นมาแล้วนะแต่ทีนี้เราก็ยังประเมินว่าเอ๊ะไอ้สัญญาณนั้นเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ถึงตัวคุณทักษิณนะแต่ว่าเหมือนกับเป็นสัญญาณเตือน แต่ว่าพอที่ไหนได้พอปรากฏนี้ออกมาปั๊บเนี่ยก็หมายความว่าทางกลุ่มชนชั้นนำเนี่ยเขาลุกเข้าไปอีกระดับหนึ่ง
ยิ่งมี2เหตุการณ์ที่มันมาผสมโรงกันทั้ง 40 สวเรื่องนายกเศรษฐาแล้วก็ 112 เรื่องคุณทักษิณ
อ่าฮะ
มันเลยทำให้แนวการวิเคราะห์เอ็นเอียงไปในทางว่ามันต้องมีปัญหาอะไรกัน
ใช่
ภายใน
ก็มีปัญหากันภายในที่ผมดูเนี่ยคือผมไม่รู้เรื่องดีล แต่ผมคิดว่าคือปรากฏการณ์ที่คุณทักษิณแสดงออก นับตั้งแต่ออกไปจากโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็โผล่หน้าไป ในเรื่องของสาธารณะบ่อยครั้งนะแล้วก็ไปทีนึงก็ทำตัวเหมือนกับเป็นนายกรัฐมนตรีเสียเองนะมีรัฐมนตรีมีข้าราชการไปต้อนรับแล้วก็ในการจัดตั้งครม.ก็ กำหนดให้มีการเอาคุณพิชิตเนี่ยไปเป็นรัฐมนตรีทั้งที่มีคนท้วงติ่งเยอะคือพฤติกรรมแบบนี้ มันก็อาจจะทำให้เกิดความขุ่นเคืองที่จับอารมณ์ความรู้สึกได้คือกลุ่มคนที่เป็นปรปักษ์กับคุณทักษิณเดิมเนี่ย ก็มีความรู้สึก เพิ่มขึ้นนะ กับการปรากฏตัวของคุณทักษิณกับการที่คุณทักษิณเนี่ยเอาคุณพิชิตอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปเป็น รัฐมนตรีแล้วก็ปรากฏการณ์หนึ่งที่จริงเนี่ยเราก็จะเห็นชัดขึ้นตอนที่ คุณทักษิณไปโคราช คุณทักษิณไปโคราชเนี่ย สิ่งที่ หายไปแล้วระยะหนึ่ง มันโผล่ขึ้นมาอีก นั่นก็คือว่าคุณทักษิณเนี่ยกลายมาเป็น ตัวชนวนคนจุดชนวนความขัดแย้งขึ้นมา ที่โคราชนั้นมีทั้งม็อบที่สนับสนุนคุณทักษิณแล้วก็มีทั้งกลุ่มคนที่ต่อต้านชูป้ายด้วยกัน เพราะงั้นนี่คือเป็นสัญญาณว่าเอ๊ะถ้าว่าปล่อยให้คุณทักษิณยังโลดแล่นได้อย่างเป็นอิสระหรือทำอะไรแบบที่ทำให้คนเกิดความรู้สึกว่าบ้านเมือง ไม่มีหลักนิติรัฐนิติธรรมเนี่ยมันก็อาจจะ ทำให้สถานการณ์เนี่ยมันเคลื่อนตัวไป ในลักษณะที่มีความรุนแรงหรือว่ามีความเข้มข้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่า ก็ ต้องทำให้คุณทักษิณเนี่ยสงบลง
ด้วย
ด้วยมาตรการเหล่านี้
112
ด้วยทั้ง112ด้วยแล้วก็ทั้ง ในกรณีที่ 40นายกเศรษฐาด้วยนะ
นายกเศรษฐาด้วย คือมันมองแยกกันไม่ได้ทั้งนายกทั้งอดีตนายกจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่จะไปเขย่าไปผูกขาไว้
ถูก ใช่มันก็ต้องเชื่อมโยงกัน แล้วก็บวกกับเอาคุณวิษณุเข้าไปเนี่ยเหตุการณ์